ต่อเติมหลังคาลานจอดรถทำให้ฮวงจุ้ยเสียจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงสำหรับใครนะครับที่เลือกซื้อบ้านใหม่ในช่วงนี้นะแล้วมีการต่อเติมตัวหลังคาโรงจอดรถเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วทุกๆบ้านเนี่ยก็ทำอยู่แล้วนะครับ คราวนี้มีคำถามเข้ามาว่ามันมีผลเสียหายในทางฮวงจุ้ยหรือไม่ ก็ต้องตอบว่ามีโอกาสนะครับโดยภาพรวมเนี่ยที่จะทำให้ฮวงจุ้ยนั้นได้รับผลกระทบแล้วก็ส่งผลเสียเช่นเดียวกัน โดยการต่อเติมพื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะตัวหลังคาลานจอดรถเนี่ย อันนี้นะครับมันจะไปกระทบต่อพื้นที่โล่ง จากเดิมบริเวณหน้าบ้านเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราต้องการพื้นที่นะครับที่มีลักษณะโล่งสว่างนะมีอากาศถ่ายเทได้ดี เราเรียกว่าเป็นลานเก็บทรัพย์ เป็นจุดสะสมพลังงานก่อนที่จะให้พลังงานที่ดีเนี่ยไหลเวียนเข้ามาภายในบ้านของเรา ผ่านประตูด้านหน้า ดังนั้นถ้ามีอะไรไปกีดขวางนะครับมากจนเกินไปทำให้ทึบทำให้มืด แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการถูกขัดขวาง ขัดลาภขัดโชคนะครับ เป็นการสกัดความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นถ้าเราจะติดตั้ง พื้นที่หรือปรับปรุงพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน โดยเฉพาะตัวหลังคาลานจอดรถ จะต้องดูเลยว่า 1 จะต้องไม่ไปกีดขวางบริเวณประตูด้านหน้าของเรา นะครับ ลมนะครับยังคงไหลโฟลว์หรือมีการถ่ายเทได้ดี 2. เรื่องของความทึบหรือว่าแสงสว่าง ถ้าติดตั้งไปแล้วทึบมากนะครับมืดมากแสงสว่างส่องไม่ถึงนะอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเสียหายในทางฮวงจุ้ย เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านเราต้องการอะไรครับ ต้องการความโล่ง ความสว่าง ต้องการพลังงานหยาง ถ้าเกิดมันเป็นพื้นที่ที่ทึบมืดคลึ้ม มันจะเป็นพลังงานหยินนะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ชอบ เราก็มีวิธีการแก้ไขครับหนึ่งเลยถ้ามันทึบจนเกินไป ก็ควรเพิ่มพลังงานหยางด้วยแสงสว่างนั่นเอง ติดไฟเลยครับเพิ่มแสงสว่างทำให้พื้นที่ด้านหน้าบ้านของเรานั้น มีความสว่างมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ช่วยแก้ไขได้ 2. เพิ่มการหมุนเวียนของสภาพอากาศเพิ่มการหมุนเวียนของลมและพลังงานต่างๆ โดยการติดตั้งพัดลมเพดานเล็กๆ ก็ได้ ตัวนี้ก็สามารถทำให้มีการไหลเวียนของอากาศได้ดี นะครับ ทั้ง 2 ข้อนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เพื่อไม่ทำให้บริเวณพื้นที่หน้าบ้านของเรานั้น จากฮวงจุ้ยดีๆนะครับ กลายเป็นฮวงจุ้ยเสียหายนั่นเองนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ในการที่จะปรับปรุงฮวงจุ้ยด้วยตัวเองนะ ในการที่ ไปใช้ที่บ้านของเรานะครับ แบบง่ายๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ